สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม BOY ยอดศิลป์นะครับ วันนี้เรามารีวิวตกส้วมนะครับ ผมไม่รู้ว่า YouTube จะโดนแบนผมหรือเปล่า หรือว่า TikTok แบนผมหรือเปล่า เพราะว่ามันเห็นเลือด เดี๋ยวเราจะเอาแอลกอฮอล์มาใส่อะนะ ล้างน้ำเปล่าไปแล้วล่ะ หนังกำลังจะลอกอยู่เลย คือตอนนี้สองจิตสองใจว่าจะลอกหนังดีไหม หรือว่าทำยังไงก่อน เดี๋ยวเราเตรียมทิชชู่ก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม เจ็บ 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 โอ้ย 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 เจ็บ โอ้ย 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 เจ็บ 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 เอาอีก เอาอีก สะใจดีวะ โอ้ย โอ้ โอ้ย โอเคละ โอเคละ แสบ แสบมาก เอือ เอือ โอ้ย โอ้ย เจ็บ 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 โอ้ย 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 แนะนำเบตาดีนนะครับ เบต้าเมนเมด เบต้าเมด ประมาณนี้แหละ โอ้ย ขาสั่นหมดเลย โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย เจ็บ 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 เจ็บชิบหายเลยวะ โอ้ย โอ้ ทิชชู่ ทิชชู่ ไอ้นี้มันคล้ายๆ ยาแผลแดงนะ แต่ผมว่ามันดีกว่ายาแผลแดงนะ อันนี้มารีวิวนะครับ ผมก็ไม่ได้ค่าโฆษณาหรอก แต่มันเจ็บจริงๆ โอ้โห เจ็บ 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 มันเป็นห้องน้ำแบบต่างจังหวัดอะ มันเป็นห้องน้ำแบบต้องนั่ง เอาตรงๆ นะ ต้องนั่งถ่าย ต้องนั่งขี้อะ ต้องนั่งยองๆ อะ พอจะลงเท่านั้นแหละ ลื่น ลื่นปุ๊บ เป็นแบบนี้เลยครับ คืออันตรายมากเลยนะ เป็นอะไรที่อันตรายมากเลย โอ้ โอ้ เจ็บจุงเบย เจอแต่เช้าเลย ไม่ได้ไลฟ์สดเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ย เจ็บ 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 เจ็บมาก โอ้โห แสบ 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 อันนี้โกงนะครับ อันนี้ใช้พัดลมน้อยจ่อเลยนะ คือเปิดสุดเลยอะ แล้วคืนนี้อาบน้ำยังไงเนี่ย ฮะ โอ้โห ไม่อยากคิดเลย แค่นี้แหละครับ <laughs> มารีวิว